ถ้าอยากโดนหอมตรงไหนก็ฉีดตรงนั้นก็ฉีดตรงนั้น
น้องสาวอยากโดนหอมนะคะ เอามาดามฟินฉีดได้ไหมคะ
ขออนุญาต18บวก18บวกนิดนึงค่ะคือเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแบบศึกสงครามมาค่อนข้างเยอะเอาจริงๆพอตอนเย็นกลับไปอ่ะใส่ถอชุดชั้นในดมเลยใส่ถอชุดชั้นในดมเลย จริงๆถ้าตอบแบบนางเอกก็คือแบบทุกกลิ่นเลยค่ะของมาดามฟินหอมหมดแต่ว่าถ้าอย่างสไตล์การแต่งตัววันนี้ขออนุญาตเลือกสี V สีทองค่ะเพราะว่าค่อนข้างเป็นงานเป็นการหน่อยแล้วก็ต้องไปเจอคนเยอะตอนเย็นค่ะ จริงๆก็แล้วแต่เคล็ดลับของแต่ละคนถ้าอยากโดนหอมตรงไหนก็ฉีดตรงนั้นค่ะแต่พี่ทรายเนี่ยชอบแถวๆเนินอก
น้องสาวอยากโดนหอมนะคะ เอามาดามฟินฉีดได้ไหมคะ
ไม่ได้อันนี้นะคะบอกลูกค้าไว้เลยว่าห้ามฉีดนะคะแต่ว่าเรื่องอันเนี้ยคุยกันยาว
ดร.จิ๊บค่ะ จุรัญญาอ่อนล้อมนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เครื่องสำอางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ Yindee Mousse Intimate Wash เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อกำจัดกลิ่นอับหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ของจุดซ่อนเร้นของสาวๆเรานะคะ นี่นะคะหน้าตามูสของเราก็จะเป็นเนื้อมูสนุ่มๆนะคะ เป็นสูตรที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็เนื้อมูสเนี่ยจะทำให้เวลาใช้นะคะ มันจะรู้สึกอ่อนโยน รู้สึกไม่ระคายเคือง
บอกนะว่าของพี่ทราย
ใช่ <laughs>
เหลนหมุนมาก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่สกปรกนะเป็นคนที่ล้างเช้าล้างเย็นแต่ว่า มีกลิ่นไม่หายอะพอมาเจอคุณจิ๊บก็ถามคุณจิ๊บตรงๆเลยว่าคุณจิ๊บพี่ทรายมีปัญหาแบบนี้
แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่พิเศษมากเพราะว่ามันใช้กับจุดซ่อนเร้น
ค่ะ
นอกจากที่เราจะทดสอบกันในแลบแล้วตัวเนี้ยเราผ่านการทดสอบโดยสูตินารีแพทย์ผลตอบรับจาก
ค่ะ อืม
อาสาสมัครผู้ใช้จริง 34 คน
ค่ะ
พบว่ากลิ่นอับของน้องสาวเนี่ยลดลงจริงๆหลังจากใช้แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของทำให้ตกขาวรู้สึกดีขึ้น
อืม อืม ค่ะ ดีขึ้นลดลงด้วยทรายเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งคือพอคุณจิ๊บเอามาให้ก็ลองใช้เสร็จตอนเช้าคือล้างใช่ไหมคะออกจากบ้านพอตอนเย็นกลับไปอ่ะใส่ถอชุดชั้นในดมเลยใส่ถอชุดชั้นในดมเลยดมเลย
ค่ะ
แล้ว
ไม่มีกลิ่นบางทีผู้หญิงใช้ล้างจุดซ่อนเร้นใช่ไหมคะผู้ชายไม่รู้นึกว่าเป็นโฟมล้างหน้าเอาไปล้างหน้าจริงๆอันนี้คือแบบว่าลูกค้าแบบพีคมาก
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
อืม อืม
แล้วเพศที่สามอะคะ
เพศที่3ก็ใช้ได้นะคะ
<laughs> เพศสาวยิ่งต้องใช้ไหม
ใช่ คือ
<laughs>
เหมาะกับคนที่มีกิจกรรมบ่อยๆคือ
ค่ะ กิจกรรมอะไรคะคุณจิ๊บ
ทั้ งกิจกรรมคนเล่นกีฬาบ่อยๆ
<laughs> อืม
ไปฟิตเนสนะคะกิจกรรมบนเตียง
ค่ะ กิจกรรมบน กิจกรรมบนเตียงค่ะ
บ่อยๆ ก็ควรจะใช้นะคะ
อืม
ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อ๋อ ได้เลยค่ะ
<laughs>
ก่อนอื่นเลยเราก็
ค่ะ
ใช้น้ำนะคะ ล้าง
น้องสาวให้
น้องสาวให้เปียกก่อนนะคะเสร็จปุ๊บปั๊มมูสประมาณ
ก่อนให้เปียกก่อนค่ะ ค่ะ
1-2 ปั๊มนะคะล้างไปบริเวณน้องสาวกลีบเล็กกลีบใหญ่อย่างเงี้ยล้างได้แต่ว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งในบริเวณที่เป็นช่องคลอดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาด
อ่า
หลังจากที่เราทำความสะอาดล้างด้วยน้ำเปล่าสะอาดเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เช็ดให้สะอาดนะคะ
อืม
เพื่อลดการอับชื้นนะคะ
อืม
ของบริเวณจุดซ่อนเร้นของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
50 ขึ้นไปภาวะผู้หญิงที่เจอปัญหาก็คือภาวะวัยทองฮอร์โมนเปลี่ยนไปจะทำให้สมดุลของแบคทีเรียภายในเนี่ยไม่เหมือนเดิมใช่อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆเลยว่าทำไมวัยทองถึงเจอการตกขาวเกิดกลิ่นขึ้นมาได้
อืม ค่ะ เปลี่ยนไป อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ใช้ตัวนี้ได้แต่ว่าอาจจะระยะเวลาในการที่แบบทำให้อาการดีขึ้นตกขาวน้อยลงเนี่ยก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นการหายขาดหรือเนี้ยค่ะมันก็จะค่อนข้างใช้เวลา
ใช้เวลา
งั้นอยากซื้อแล้วค่ะ ซื้อได้ที่ไหนคะ
ค่ะก็สามารถสั่งซื้อทางเพจช่องทางที่พี่สายขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไหนๆก็มาคุณจิ๊บแล้วเดี๋ยวมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยก็ปกตินะคะ Yindee มูสขวดนี้นะคะใช้ได้นาน1เดือนนะคะ690 บาทวันนี้นะคะเฉพาะลูกค้าที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นซื้อ2ขวดแถมฟรีทันทีอีก2ขวด 1,380 บาทค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาลงมาแล้วเหลือแค่ขวดละ345 บาทเองนะคะใช้ได้นาน4เดือนแล้วก็แถมสบู่ให้อีก2ก้อนส่งฟรีให้เก็บเงินปลายทางเลยไม่มีบวกเพิ่มค่ะหากอยากมีเสน่ห์ตัวหอมต้องใช้มาดามฟินนะคะแต่ว่าถ้าอยากน้องสาวสุขภาพดีอ่อนวัยเหมือนสาว14ให้ใช้ Yindee Cleansing Mousse ค่ะ